ก็เลยจ่งน้ำตาไว้ถ่าไหลน้อมือนี้สิบปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที่ เต็มที่สมืออกหัก ก็เลยจ่งน้ำตาไว้ถ่าฮั่วมือที่ นำโอละนอความหักจากสิอ่ำดอกแนวใด บ่ให้น้ำตาต้องอู แต่เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจแพ้ไผสิบ่เจ็บ ยังเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่งบ่ได้เป็นโตแต่งหัวใจเลยเต็งบ่เป็นตา เอาแล้วว่า น้ำตาย้อยย้อยคือบ่ท่าย้อยหลายสาสา ว่ามินเทสัมฟ้าหัวยันบ่มีน้ำตาเทื่อหน้าสิบ่มีหลาย บุญพลาบ่ซอยอยู่ไปบ่ฮอดดอกคนฮอดมือหนึ่งก็ต้องงามคือจังน้ำดับไฟ ใจประสงค์สร้างแล้วบ่มีทางมางลงใดหัวใจคนยังเปลี่ยนง่ายเสียบ่ได้หัวใจคนเฮา เมื่อบ่มีตัวตนคงมีเหตุผลเดียวคือเมื่อใจ
One two three four.
ก็เลยจ่งน้ำตาไว้ถ่าไหลน้อมือนี้สิบปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที่ เต็มที่สมืออกหัก ก็เลยจ่งน้ำตาไว้ถ่าฮั่วมือที่ นำโอละนอความหักจากสิอ่ำดอกแนวใด บ่ให้น้ำตาต้องอู เป็นจังไหนพอ เก็บร้ายอยู่บ่
เก็บไล่เนาะมักผู้สาวเนาะ
ให้เงินเขาไปกี่บาทเลย
เบิดกระเป๋าคือเก่า
ให้ทุกเขาทุกบาททุกสตางค์บ่มีเขากีบเลย
ยืมได้อยู่
เออ ให้ยืมห้าสิบเลย
สบเลย เสียใจแห้งหลาย
ว่าเป็นหยังถามไม่ได้
ถ้ามี
บุญ
ถ้าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไปบอกแม่เด้อ
บอกว่า
อย่าไปบอกแม่เด้อ
โอเค บอกว่าไม่กิ๊กอ๋อ บุญพลาบ่ซอยอยู่ไปบ่ฮอดฮอดบ่ถึงฮอดมือหนึ่งก็ต้องมามคือจังน้ำดับไฟ ใจประสงค์สร้างแก้วก็มีทางห้ามลงใดหัวใจคนยังเปลี่ยนง่ายเสียบ่ได้หัวใจคนฮะโอ เมื่อบ่มีตัวตนคงมีเหตุผลเดียวคือเมื่อใจ
One two three four five.
ก็เลยจงน้ำตาไว้ท่าไหลน้อมือนี้สิบปีลำเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที่ เต็มที่เสมออกหา ก็เลยจงน้ำตาไว้ท่าฮั่วมือเจ็บน้ำ โอ้ละน้อความหักจากสิอ่างดอกแนว
เอาอีกรอบ
ใด โอ้ย ก็เลยจงน้ำตาไว้ท่าไหลน้อมือนี้สิบปีหลังเศร้าปีลำบ่ได้ทำหน้าที่ เต็มที่เสมออกหา ก็เลยจงน้ำตาไว้ท่าฮั่วมือเจ็บน้ำ โอ้ละน้องความหักจากสิอ่างดอกแนวใด บ่ให้น้ำตา ต้อง ห่วง บ่เป็นอย่างนี้พอ
เงินเบิดตีละประเด็นนะ
แฮ่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทางช่อง YouTube น้องออโต้หนุ่มเมืองอำนาจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครั บ